เวลคัมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโตอิลิทวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่จากสายพันธ์แห่งความเร็วและความคล่องตัวนั่นก็คือ s a เบ e 2026รถถังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งระบบเพื่อรองรับยุทธวิธีสมัยใหม่และสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วซาเบในรุ่นปี2026นี้ได้รับการพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของรถถังเบาแต่เพิ่มศักยภาพด้านการรบอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันร,ระบบอาวุธหรือแม้แต่ความสามารถในการเคลื่อนที่เร็วในทุกภูมิประเทศซัเรถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการที่หลากหลายทั้งการลากระเวณการสนับสนุนแนวหน้าและการจู่โจมอย่างรวดเร็วด้วยแนวคิดที่ผสมผสานความคล่องตัวระดับรถยนต์หุ้มเกราะเข้ากับพลังทำลายระดับรถถังหลักสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของซับเร2 0 2 6คือระบบปืนใหญ่หลักขนาด105มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่มีอัตราการยิงเร็วพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ขณะเคลื่อนที่ทําให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยําทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูในแนวรบหรือในภูมิประเทศที่ซับซ้อนสาบเรกก็พร้อมจะตอบโต้ได้ในทันทีตัวรถถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมเกรดสูงน้ำหนักเบาแต่ให้การป้องกันร,ระดับมาตรฐาน NATO อสามารถต้านทานการยิงจากกระสุนปืนกลหนักและสะเก็ดระเบิดได้ อีกทั้งยังมีการติดตั้งแผ่นก่อเสริมแบบ Reactive Armor และระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถดักจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่จะปะทะก,กับตัวรถภายในห้องควบคุมของซาเบ e มีระบบควบคุมที่ทันสมัยทั้งหน้าจอสแสดงผลดิจิทัลนกล้องอินฟราเรดกล้องความร้อนและเรดาร์360องศาที่เชื่อมต่อกับระบบวิเคราะห์ของ AI ทํทให้คนขับและคนปืนสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้แบบเรียลไทม มีระบบแจ้งเตือนอันตรายโดยอัตโนมัติและสามารถสั่งการผ่านจอสัมผัสได้ง่ายดาจุดเด่นอีกประการหนึ่งคือระบบส่งกำลังไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความจุ850แรงมา้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงทำให้สามารถเร่งจาก0ูนถึง6กิกิโลเมตรชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง8วินาทีและวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ110กิโลเมตรชั่วโมง บนถนนเรียบนอกจากนี้ยังสามารถวิ่งแบบเงียบๆด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆได้ในระยะสั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากอุปกรณ์เสียงของศัตรูเระอบบช่วงล่างแบบอิสระของซาเบรทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในภูเขาป่าหรือพื้นที่ขรุขระพร้อมด้วยระบบปรับความสูงของตัวรถทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ในบางสถานการณ์หรือเพิ่มความสูงเพื่อต่อสู้ในแนวที่สูงขึ้นได้ซาเบรยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายการรบดิจิทัล ด a ตเ l อร์ฟิลเน็ตเวิได้อย่างเต็มรูปแบบทําให้สามารถรับข้อมูลจากโดรนหน่วย UAV หรือรถถังคันอื่นแบบเรียลไทม์และส่งข้อมูลกลับศูนย์บัญบรรชาการได้ทันทีทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูจะถูกจับตามองและตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยําด้านความสะดวกสบายของลูกเรือก็ถูกพัฒนาให้ดีกว่ารุ่นก่อนก่อนห้องโดยสารมีระบบควบคุมอุณหภูมิระบบร,ร,ระบายอากาศที่ดี เก้าอี้ก,กันแรงกระแทกทั้งสำหรับผู้บังคับการคนขับและคนปืนทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเน,นื่องเป็นเวลานานโดยไม่อ่อนลาน้าสำหรับด้านเทคนโนโลยีซาร์2026รองรับการติดตั้งอาวุธรองหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นปืนกลขนาด7.62มิลลิเมตรปืนกล12.7มิลลิเมตรหรือแม้แต่ระบบหมุนจรวดต่อตา้านรถถังแบบไฟหรือยาวิลิงขึ้นอยู่กับภารกิจและการปรับแต่งเฉพาะจุดนอกจากนี้ยังมีระบบ จากอุปกรณ์เลเซอร์และเซนเตอร์คืนแม่เหล็กไฟฟ้าอีกด้วยอีกหนึ่งความล้ำหน้าคือระบบควบคุมด้วยรีโมทซึ่งสามารถบังคับเคดจากระยะไกลได้ในกรณีสี่งสานการอันตรายหรือจำเป็นต้องปฏิบัติภารกิจโดยไม่ใช้คนระบบนี้ได้รับการทดสอบหลายครั้งในสนามเกและหตุพิเศแล้วว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในที่ที่สัญญาณไม่เสถียรปัจจุบันซามเื่อง2 0 0ยกได้ถูก่ชอในเคื่องจักรเหตพิเศษและหน่วยรับะเวนในหลายประเทศแล้วรวมถึง เลือเข้าประจำการในวางกองทัพแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกำลังมองหารถฐานที่ผสมผสานระห,หว่างความเร็วเทคโนโล,โลยีและพลังทำล,ลายอย่างโมโตีตัวด้วยความสามารถที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ซาเร่2 0 26จึงไม่ใช่แค่รถถ,ถังธรรมดาแต่เป็นยุทธปกรณกรแห่งอนาคตที่สามารถ,ถ,ถเปลี่ยนเกมรถในสนามรบได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นภารกิจแทรกซึมการโจมตีเร็วหรือการสลับส,ม,สมองจากวางซาร์เรสองจะตอบนาน กดแชร์และกดติดตามช่องอ Auto Edit ของเราเพื่อไม่พลาดอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่เอาลุธลยุคโทรประกและเทคโนโลยีมาจากทั่วที่ทัโลกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ